สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมเติมคูปองรับไอเทมฟรีนะคะ ทุกคนก็ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราเติมคูปองไปละ เราจะได้เป็นอะไรบ้าง ซึ่ง เก้า คูปองเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนสกินใหม่นะคะ ของตัวน้องยุ้ยนะ อ่ะ มี
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
สี่สิบเก้า คูปอง เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ได้เป็นคัมภีร์นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้เป็นสกินพิเศษเลย โอ้โห เรามารับกันดีกว่านะคะ อ่า และตรงนี้นะคะ เราได้ทำการเติมคูปองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เรามาทำการกดรับทีละอันนะ อันนี้จะได้ไหมเนี่ย จะได้เป็น อ่า อุ้ยแวบ ก็ตรงนี้นะคะ ได้เป็นชิ้นส่วน ได้เป็นด้านหลังนะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คตั๋วกิจกรรม Mystery Box นะคะ เอาไปเล่นใน Mystery Box นะ กดเปิดไปก็จะได้บัตร Silver หนึ่งนะคะ แล้วก็ Gold หนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิว Mystery Box นะคะ อันนี้จะเป็นขวดนมนะคะ ใช้ในการเล่นวงแหวนวัยรุ่นฟันน้ำนม อ๋อ การันตีหนึ่งสกินทุกๆการเล่น ห้าสิบ ครั้งนะคะ โอ้โห อันนี้ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูง สิบ ชิ้นนะคะ โอ้โห แล้วไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้เลย ตอนเชิญสกินพิเศษนะคะ กดเปิดไป เอ่อ ตอนนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นตัวเวเลสละกันนะ อ่ะ กดยืนยันไปนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ คือศูนย์คูปองนะ แต่เรา แต่มันต้องเติม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไง แต่มันก็ศูนย์คูปองเท่านั้นเอง คือเราเติมไปแล้ว เออ คูปองก็อยู่ใน ไอ ดี เราอยู่ดีนะคะ ก็ลองมาแบบรีบมาเติมมาเล่นกิจกรรม ROV กันเยอะๆนะคะ สำหรับเติมคูปองรับไอเทมฟรี คือเราบอกเลยเลยนะว่าสำหรับใครที่ สายเติม ROV นะคะ แนะนำให้เติมช่วงนี้คุ้มที่สุดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนได้ฟรีอะแต่มันก็เสียเงินอะก็เก้าเก้าคูเออร้อยเก้าเก้าประมาณนี้ทุกคนอาจจะงงนะ ก็คือแบบ ถือว่าคุณเติมแค่สิบบาทก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นสกินอันนี้ไปเลยประมาณนี้นะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะ ไม่รู้อธิบายยังไงอะแต่ก็เติมนั่นแหละอะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ